ลดพลังงาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราควรจะต้องลง dungeon ไหนดี ฟาร์มที่ไหนดี และฟาร์มอะไรบ้าง สวัสดีครับผม MRSilver ในเกม Black Clover M และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Black Clover M Ragnarok Origin Genshin Impact และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถทักไปที่แฟนเพจ PowerPay หรือแอดไลน์ at PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับ ใน part นี้ผมก็จะมาแนะนำกิจกรรม buff นี้เพื่อเธอ ช่วงเวลาแห่งการเติบโต ที่เขาก็จะมี buff พิเศษเสริมให้เป็นอีเวนต์แบบนี้นะครับ นี่จะขึ้นมาเลย ลดพลังงานในการใช้ลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปกติถ้าเราลงด่านอุปกรณ์ก็จะใช้พลังงานอยู่ที่ สิบสี่ แต่ตอนนี้ลดไปครึ่งหนึ่งก็จะเหลือแค่ เจ็ด เท่านั้น ก็เหมือนกับการลงป่าภัยไม่ร่วงโรย จะใช้แค่ เจ็ด เขาก็จะมีเวลาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า จนถึงวันที่ สามสิบ มกราคมลดการใช้พลังงานลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และก็เพิ่ม U ที่ได้รับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ส่วนวันที่ สามสิบเอ็ด มกรานะครับก็จะเป็น buff จอมเวทจากการต่อสู้เพิ่มขึ้น อันนี้ buff ไม่ค่อยน่าสนใจสักเท่าไหร่ buff ที่คุ้มที่สุดก็จะเป็นการลดใช้พลังงานลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ส่วนที่ว่าเราจะได้ buff สอง หรือ buff เสริมเพิ่มเติมเป็น buff อะไร อันนั้นเราก็ต้องดูอีกทีในวันนั้นๆ อย่างเช่นวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์เขาก็จะมีลดการใช้พลังงานลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับ buff อี พี ของจอมเวทในการต่อสู้เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ส่วนถ้าเป็นวันที่ สอง กุมภาพันธ์นะครับก็จะมีแค่ buff ลดการใช้พลังงานลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และวันที่ สาม กุมภาพันธ์จะมี buff ลดการใช้พลังงานบวกกับสายสัมพันธ์ที่ได้รับ หรือก็คือค่าหัวใจของตัวละครเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน วันที่ สี่ ก็จะเป็น buff สายสัมพันธ์ที่ได้รับเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนวันที่ ห้าถึงแปด นะครับ อี พี และ U ที่ได้เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และยังมีตรงนี้ครับวันที่ เก้า จะได้รับ U ที่ได้เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนวันที่ สิบ ถึงวันที่ สิบสอง นะครับยังมี buff ลดการใช้พลังงานลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกกับ อี พี ของจอมเวทในการต่อสู้เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และยังมี buff สามนะครับนั่นก็คือเพิ่ม U ที่ได้รับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนวันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ สิบห้า นะครับยังมี buff สายสัมพันธ์ที่ได้รับบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ฉะนั้น buff ที่คุ้มที่สุดนะครับก็จะเป็น buff ของวันที่ สิบ ถึงวันที่ สิบสอง และก็ buff ของวันที่ สาม กุมภาพันธ์ ถ้าใครไม่ได้รีบอะไรนะครับรอไปใช้ช่วงวันนั้นๆก็ได้ เพราะว่าถ้าเป็น buff วันที่ สาม กุมภาพันธ์ เวลาเราไปลงด่านค่าความสัมพันธ์นะครับหรือด่านอะไรก็แล้วแต่ แต่ด่านความสัมพันธ์น่ะจะได้ อี พี สายสัมพันธ์ค่อนข้างเยอะ เราก็จะสามารถเก็บเลเวลสายสัมพันธ์ได้ไม่ยากสักเท่าไหร่ เขาก็จะขึ้นอีเวนต์แบบนี้นะครับ เวลาเรากดไปเราก็สามารถกดกวาดล้างได้เลย แต่ถ้ากวาดล้างตอนนี้สำหรับวันที่ลงคลิปนะครับจะไม่มีสายสัมพันธ์ที่บวกขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้แค่ buff ที่มีเท่านั้นนะครับ นี่เลยเห็นไหมสายสัมพันธ์ของตัวละครที่ได้รับนะครับบวกมา แปดร้อย ถ้ามีบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยเพิ่มเสริม บอกเลยว่าได้เยอะอยู่ ส่วนสังเกต buff ของแต่ละวันเนี่ยก็สามารถดูตรงนี้ช่วยเสริมเพิ่มเติมได้นะครับเขาก็จะขึ้นเอฟเฟกต์พิเศษให้ว่าวันนั้นเป็นแบบไหน วันนั้นเป็นอะไร แต่ต้องบอกก่อนนะครับถึงแม้ว่าจะมีบางวันที่คุ้มค่าในการลง แต่ในกรณีที่เรามี stamina มากเกินไปเนี่ยเราอาจจะมีเวลาในการลงไม่เพียงพอ เพราะว่าผล buff เขาก็จะเริ่มตั้งแต่เที่ยงคืนเป็นต้นไปนะครับพอรีวันเที่ยงคืนปุ๊บเขาก็จะเริ่มนับเวลาของ buff เลย พอเที่ยงคืนอีกวันหนึ่งปุ๊บก็คือหมดแล้วนะครับไม่ใช่ตีสี่นะ อันนี้ต้องบอกก่อน เพราะว่าตีสี่จะเปลี่ยนไปเป็นอีก buff หนึ่งโดยพื้นฐานแล้วถ้าเพื่อนๆจะส่งแบบออฟไลน์แบบฟาร์ม อี พี แบบออฟไลน์ตรงนี้นะครับหนึ่งรอบอาจจะใช้ สอง นาที ห้าสิบ รอบก็จะอยู่ที่ ห หนึ่งร้อย นาทีด้วยกัน หนึ่งร้อย นาทีเนี่ยก็เหมือน หนึ่งชั่วโมงสี่สิบ นาที และการส่งแบบนี้นะครับด้วยความที่ว่าเป็นการลดพลังงานลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาจะใช้ สามร้อย ต่อรอบ วันหนึ่งมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราก็จะส่งได้ไม่กี่รอบ ฉะนั้นในส่วนนี้ถ้าเพื่อนๆไม่ได้มีบัตรกวาดล้างเยอะ แนะนำนะครับก็ให้ลงไปเถอะวันไหนที่ลดพลังงานในการใช้ลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลงได้เลยนะครับไม่ต้องกลัวไม่คุ้ม เพราะจากที่ผมลงมาเนี่ยสี่ชั่วโมงใช่ไหมครับพลังงานยังลดไปไม่เท่าไหร่เอง ยิ่งถ้าเราส่งแบบออฟไลน์ด้วยแล้วนะครับกว่าที่เขาจะใช้พลังงานหมด <laughs> เรียกได้ว่าหงำเหงือกต้องมากดเข้ากดออกกดเข้ากดออก แล้ววันหนึ่งเนี่ยเต็มที่เลยใช้น่าจะไม่เกิน ห้าพัน พลังงาน แต่ถ้าเราสู้เองนะครับข้อดีเลยก็คือเราสามารถกดคูณสามได้ อย่าง dungeon พลัง สมมุติว่าเราลงรอบหนึ่งประมาณสักสองนาที การส่งก็รอบหนึ่งสองนาทีต่อรอบ แต่การลงเองเราสามารถกดคูณสามได้ ก็เหมือนเราลงสามรอบในการลงหนึ่งครั้ง แน่นอนเวลาที่ใช้ก็จะน้อยกว่ามากๆ และต่อให้เรามีหมื่น stamina นะครับก็เราสามารถใช้ได้หมด แต่หมื่น stamina เอาจริงแล้วจะว่าเยอะก็เยอะจะว่าน้อยก็น้อย ถ้าเราบริหารจัดการไม่ดี จากการที่เราจะได้เติบโตก็อาจจะไม่ได้เติบโตก็เป็นไปได้เหมือนกัน ส่วนถ้าถามว่าลงอันไหนคุ้มค่าที่สุด ส่วนตัวนะครับผมก็จะแนะนำให้มานั่งเก็บเลเวลของโลกก่อนให้เลเวลสี่ทุกโลกนะครับพวกเนี้ยโลกพวกเนี้ยให้ขึ้นสู่เลเวลสี่เพราะการที่เราเก็บทุกโลกเลเวลสี่อย่างที่เกริ่นไปหลายๆ part นะครับเราจะได้ในส่วนของกล่องชิ้นส่วนจอมเวทเราสามารถเลือกจอมเวทที่เราต้องการได้ อย่างตอนนี้ผมเก็บไปประมาณสามโลกแล้วเหลือเก็บโลกสองนะครับจะให้ขึ้นสู่เลเวลสี่อีกโลกนึงแล้วก็เดี๋ยวจะไปไล่เก็บโลกสามแล้วก็โลกหกตามมา ตอนนี้ทำให้วิลเลียมเนี่ยตัวละครก็อยู่ที่สี่ดาวแล้วนะครับถ้าเก็บอีกแค่โลกเดียวเนี่ยก็จะขึ้นสู่ห้าดาวแล้วคราวนี้วิลเลียมก็จะโหดมากยิ่งขึ้นตัวละครเปิดปรับต้องห้าดาวนะครับตัวนี้ ส่วนถ้าถามว่าลงอย่างอื่นไม่คุ้มหรอลงอย่างอื่นก็คุ้มครับอย่างเช่น dungeon อุปกรณ์ แต่ต้องเป็นในกรณีที่เรามีอาหารนะอาหารเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอาหารระดับสีฟ้า หรือเป็นอาหารที่เราจะเติมจากกุ้ง lobster เขาจะมีแพ็กเกจจากตรงนี้กล่อง lobster นึ่งในช่วงนี้ก็จะแนะนำให้เลือกเป็นกุ้งแดงเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าจะได้ลงหลายๆรอบหน่อยยิ่งใครมี stamina เยอะก็จะได้ลงได้มันมากยิ่งขึ้น ส่วนถ้าใครมี stamina น้อยก็เลือกเป็นกุ้งดำก็ได้นะครับและเรายังสามารถเลือกซื้อกุ้งจากตรงนี้เพิ่มเติมได้อีกนี่ขนาดผมใช้พลังงาน stamina ไปแล้วนะครับในระดับหนึ่งและยังไม่ได้ใช้กล่องอีกด้วยนะถ้าใช้ของด้วยเนี่ยก็จะกลับไปหมื่นกว่าอยู่ดีเนี่ย <laughs> dungeon อุปกรณ์ถ้าเรามีอาหารก็ค่อยลงแต่ถ้าเราไม่มีอาหารให้นึกถึงในหลังเลยนะครับอย่าไปลงจะดีที่สุดเพราะว่ามันค่อนข้างเกลือนะฮะคุ้มค่าน้อยที่สุดนั่นเองถ้าไม่มีอาหารนะแต่ถ้ามีอาหารก็พอได้ลุ้นนะครับพวกอุปกรณ์ แอล อาร์ เดี๋ยวจะได้ช่วยเสริมพัฒนาตัวละครนะครับส่วนต่อมาเนี่ยก็แนะนำนะครับให้ลงไปในส่วนของถ้ำน้ำแข็งถ้ำน้ำแข็งเนี่ยให้ลงแค่ด่านเก้าก็พอนะครับเพราะว่าเราจะได้ในส่วนของเม็ดพรสวรรค์แบบทั่วไปค่อนข้างเยอะแค่ชั้นเก้าก็พอนะอาจจะลงสีแดงนะครับสักยี่สิบรอบยี่สิบรอบในที่นี้ครับก็คือยี่สิบรอบแบบคูณสามนะครับก็เหมือนเราลงหกสิบรอบยี่สิบรอบคูณสามจะใช้ประมาณสามร้อยหกสิบให้เราลงทุกๆดันนะครับหรือว่าเราจะลงเต็ม max สักห้าสิบรอบไปก็ได้เพราะยังไงหินพวกนี้ก็ได้ใช้อยู่ดีอาจจะไม่ใช้ตอนนี้ก็ใช้ตัวละครในอนาคตเพิ่มเติมหรืออาจจะมีกิจกรรมช่วยปลดล็อกช่วยเสริมเพิ่มนะครับส่วนถ้าใครอยากได้หินอัปเกรดตีบวกก็สามารถมาลงพวกเขตเมืองได้แต่เขตเมืองเนี่ยแนะนำให้ลงชั้นสิบห้านะครับเพราะชั้นสิบห้าก็จะมีโอกาสออกหินอัปเกรดชั้นสูง มากกว่าปกติ แล้วก็ยังมีโอกาสได้รับหินปลุกเสกพลังเวทแบบเปอร์เซ็นต์ได้นะครับโจมตีแบบเปอร์เซ็นต์ได้ค่อนข้างสำคัญนะในการดันพลัง แล้วเขาก็จะมีกิจกรรมนะครับส่งทีมสุดเดือดให้เราเนี่ยทำการส่งแบบออฟไลน์ เราจะส่งที่ dungeon ไหนก็ได้นะครับ ก็ทำการพร้อมแล้วก็ส่งแบบออฟไลน์ อย่างน้อยๆเนี่ยเราต้องส่งอยู่แล้วนะครับร้อยรอบ แต่เอาไว้ส่งตอนที่เราฟาร์มเสร็จหรือไม่รู้จะฟาร์มอะไรก็ได้นะครับเขาจะมีเวลาประมาณ เจ็ด วัน เราก็ส่งแบบออฟไลน์เพื่อมารับของรางวัลได้เลย ก็จะมีเป็นพวกน้ำยา อี พี หีบอัญเชิญอุปกรณ์ แล้วก็หีบอัปเกรดอุปกรณ์ ยังมี stamina ด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีเนี่ยหินเลือกพรสวรรค์ อันสุดท้ายนะครับก็จะเป็นหินปลุกเสกหายาก ฉะนั้นสรุปเลยนะครับลงที่คุ้มค่าก็คือการเก็บเลเวลของโลก และเลือกตัวละครที่เราจะไปแบก ถ้าตัวละครเด็กๆพวกนี้นะครับเลเวลความสัมพันธ์ถึง สิบห้า ก็จะได้รับเพชรโคตรเยอะเลย ตัวหนึ่งอย่างน้อยๆก็ประมาณ สี่ร้อย นะครับ เห็นไหมสี่ร้อยยี่สิบ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ถ้าเราเก็บทุกตัวเนี่ยก็สามารถมารับได้เลย ก็บางตัวผมกดรับไปบ้างแล้วนะครับ หลักๆเลยก็คือถ้าเรายังไม่ได้กดรับอ่ะจะอยู่ประมาณ สี่ร้อย ด้วยกันนะ นี่ครับ อ่ะ สามร้อยแปดสิบ เห็นไหมเพชรแบบเวอร์วังอลังการมาก ฉะนั้นเราก็ควรจะต้องเก็บทุกตัวนะครับ อันนี้ยังไม่ได้เก็บอีก <laughs> เรียกได้ว่าเป็นช่วงที่ทำให้เราเนี่ยตัวละครเติบโตแบบก้าวกระโดด แล้วก็มีเพชรแบบมากล้นได้เลยนะครับ การความสัมพันธ์ของตัวละครสำคัญ สิบ ตัวก็อยู่ประมาณ สี่พัน ห้าสิบ ตัวก็อยู่ที่ สองหมื่น แล้วนะครับ และยังได้หีบชิ้นส่วนมาอัปเกรดดาวของจอมเวทได้ด้วย ลองมานะครับในการท้าทายเนี่ยก็จะเป็นถ้ำน้ำแข็ง ฟาร์มเม็ดพรสวรรค์ไว้ก่อน แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นเขตเมือง ส่วนอุปกรณ์เอาไว้ทีหลังเลยนะครับ แต่ถ้ามีอาหารจะฟาร์มก่อนก็ได้นะ แล้วแต่ เพราะอย่างที่เกริ่นการท้าทายหน่วย เราจะสามารถได้รับแต้มจากการลงลาดตระเวน แต้มของเราเนี่ยก็จะค่อนข้างได้เยอะนะครับ บอกเลยว่าแต้มเถื่อนมาก ฉะนั้นสำหรับใน part นี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ดีกว่า เจอกันใหม่ part หน้า ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชม ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ไปแล้วครับ